มีคำถามหนึ่งนะคะที่มันวนเวียนอยู่ในความคิดของพวกเรามานานมาก เป็นคำถามที่ท้าทายทั้งศรัทธาแล้วก็เหตุผลของเราเลย
อืม
คำถามนั้นก็คือ ถ้าสมมุติว่ามีพระเจ้าที่แบบว่าดีมากๆ เปี่ยมด้วยความรัก แล้วก็มีอำนาจทุกอย่างเลยจริง ๆ แล้วทำไมโลกเราถึงยังเต็มไปด้วยเรื่องร้ายๆ ความทุกข์ทรมานที่มันแสนสาหัสขนาดนี้ล่ะคะ
เป็นคำถามใหญ่จริง ๆ ครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกปัญหานี้กันค่ะ โดยจะอิงจากเนื้อหาของบทความที่เราได้รับมา ชื่อว่า The Futility of Theodicy: Evil and God หรือแปลเป็นไทยก็ประมาณว่า ความสูญเปล่าของเทววิทยาแก้ต่าง ความชั่วร้ายและพระเจ้า ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาสำรวจ 4 คำอธิบายยอดนิยม ที่มักจะถูกยกขึ้นมาเพื่อจะอธิบายเรื่องนี้แหละค่ะ
เพื่อประสานรอยร้าวระหว่างพระเจ้าผู้แสนดีกับความจริงอันโหดร้าย
ใช่เลยค่ะ แล้วเราก็จะมาดูบทโต้แย้งที่บทความนี้เสนอต่อแต่ละคำอธิบายด้วย เอาล่ะค่ะ เรามาแกะกล่องประเด็นที่ซับซ้อนนี้กัน
ครับ แล้วก็ต้องขอเน้นย้ำตั้งแต่แรกเลยนะครับว่าการคุยกันวันนี้ของเราเนี่ยไม่ใช่การพิสูจน์หรือล้มล้างความเชื่อของใครนะ
ค่ะสำคัญมาก
แต่เป็นการสำรวจโครงสร้างของเหตุผล ข้อโต้แย้งต่างๆ ที่นำเสนอในบทความนี้โดยเฉพาะเลย อาจจะมองว่ามันเป็นการฝึกสมองเชิงปรัชญาเพื่อทำความเข้าใจว่าปัญหาใหญ่ขนาดนี้ถูกจัดการยังไง ถูกตั้งคำถามยังไง
เป็นเหมือนโจทย์ปริศนาทางปรัชญาชิ้นใหญ่ ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ ที่มันไม่ได้ท้าทายแค่สติปัญญา แต่ยังสัมผัสกับประสบการณ์ที่ลึกที่สุดของมนุษย์ด้วย
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ที่คำอธิบายแรกที่บทความพูดถึง ซึ่งน่าจะเป็นข้ออ้างอิงที่หลาย ๆ คนคุ้นเคยกันดีที่สุด นั่นก็คือเจตจำนงเสรี หรือ Free Will
ครับ
แนวคิดพื้นฐานก็คือ พระเจ้ามอบของขวัญล้ำค่าให้มนุษย์ ก็คืออิสระในการเลือก และความชั่วร้ายที่เราเห็นส่วนใหญ่ อย่างเช่น สงคราม การทำร้ายกัน การโกหก
อืม
แต่เพราะมีอิสระความชั่วร้ายก็เลยเป็นความเสี่ยงที่เลี่ยงไม่ได้ ประมาณนั้นค่ะ
ครับ เป็นคำอธิบายที่ทรงพลังมากนะ เพราะมันให้ความรับผิดชอบแก่มนุษย์โดยตรง
ใช่ค่ะ
แต่บทความเนี้ยชี้ไปที่จุดบอดขนาดใหญ่ทันทีเลย ผู้เขียนเขาโต้แย้งว่า เจตนาเสรีอาจจะอธิบายความชั่วร้ายที่เกิดจากน้ำมือมนุษย์ได้นะ หรือที่เขาเรียกว่า moral evil
อืม
แต่กลับล้มเหลวโดยสิ้นเชิงเลยในการอธิบายความทุกข์ทรมานอีกประเภทหนึ่ง ที่เรียกว่า natural evil หรือความชั่วร้ายตามธรรมชาติ
ความชั่วร้ายตามธรรมชาติหมายถึงพวกภัยพิบัติเหรอคะ
ใช่เลยครับ ผู้เขียนยกตัวอย่างไว้ชัดมากในบทความ ไม่ว่าจะเป็นเด็กทารกที่เกิดมาพร้อมกับโรคมะเร็ง หมู่บ้านที่ถูกคลื่นสึนามิพัดหายไปในพริบตา หรือแผ่นดินไหวที่ฆ่าชีวิตผู้คนเป็นแสน
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้สร้างความเจ็บปวดมหาศาล แต่ไม่มีมนุษย์คนไหนเลือกให้มันเกิดขึ้น มันอยู่นอกเหนือเจตนาเสรีของเราโดยสิ้นเชิงเลยครับ
ประเด็นเรื่องภัยธรรมชาตินี่หนักหน่วงจริง ๆ นะคะ แต่ถ้าจะลองมองอีกมุมหนึ่ง บางคนอาจจะแย้งว่า สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ความชั่วร้ายหรือเปล่าคะ มันอาจจะเป็นแค่กลไกของธรรมชาติที่ทำงานไปตามปกติ โลกก็เป็นแบบนี้ของมันเอง
ครับ
ภูเขาไฟระเบิด แผ่นดินเคลื่อนตัว มันเป็นกลางๆ ไม่ดีไม่ชั่ว บทความได้พูดถึงประเด็นนี้บ้างไหมคะว่าทำไมผู้เขียนถึงเจาะจงใช้คำว่าความชั่วร้ายกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ และผู้เขียนก็คาดการณ์ถึงข้อโต้แย้งนี้ไว้เหมือนกัน คือในบริบทของบทความนี้คำว่าความชั่วร้ายไม่ได้หมายถึงเจตนาอันมุ่งร้ายแบบที่มนุษย์มีนะครับ
อ๋อ
แต่หมายถึงการมีอยู่ของความทุกข์ทรมานที่ไร้ซึ่งเหตุผลอันควร ประเด็นของผู้เขียนไม่ใช่ว่าพายุเฮอริเคนมีความคิดชั่วร้าย แต่คือการตั้งคำถามว่า หากมีผู้ออกแบบจักรวาลที่เปี่ยมด้วยความดีและพลังอำนาจทำไมถึงออกแบบระบบที่อนุญาตให้เกิดความทุกข์ทรมานแบบสุ่มและรุนแรงขนาดนี้ได้
เข้าใจแล้วค่ะ
ทำไมต้องมีไวรัสที่ทรมานเด็กเล็ก ทำไมต้องมีภัยพิบัติที่ทำลายล้างครอบครัวที่ไม่มีทางสู้ ดังนั้นการอ้างเรื่องเจตจำนงเสรี จึงเหมือนกับการตอบคำถามแค่ครึ่งเดียว แล้วปล่อยให้ความทุกข์อีกครึ่งที่อาจจะโหดร้ายกว่า กลายเป็นปริศนาไป
เข้าใจชัดเลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนมุมมองจากการมองที่ตัวภัยพิบัติ ไปการมองที่ผู้ออกแบบระบบทั้งหมดนี่เอง ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง การมีอยู่ของภัยธรรมชาติก็ยังเป็นปัญหาใหญ่สำหรับแนวคิดแรกอยู่ดี
ใช่ครับ
แต่บางทีความทุกข์ทรมานเหล่านั้นอาจจะมีเป้าหมายบางอย่างซ่อนอยู่ก็ได้ ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงเราไปสู่แนวคิดที่ 2 ที่บทความพูดถึงพอดี นั่นคือแนวคิดเรื่องการเติบโตหรือ growth ที่มองว่าความยากลำบากคือสิ่งจำเป็นที่หล่อหลอมให้เราแข็งแกร่งขึ้น
ถูกต้องครับ แนวคิดนี้เป็นที่นิยมมาก เรามักจะได้ยินคำพูดที่ว่า "What doesn't kill you makes you stronger."
ค่ะ ได้ยินบ่อยมาก
หรือเพชรจะงดงามได้ก็ต้องผ่านแรงกดดัน ไอเดียก็คือความทุกข์ทรมานไม่ใช่สิ่งไร้ค่า แต่มันเป็นเหมือนโรงฝึกสำหรับจิตวิญญาณ เป็นบทเรียนที่ทำให้เรามีเมตตา กล้าหาญแล้วก็เข้าใจชีวิตมากขึ้น ถ้าชีวิตมันราบรื่นเกินไป เราอาจจะกลายเป็นคนที่อ่อนแอและผิวเผิน
อืม ดิฉันว่าหลายคนคงเคยรู้สึกแบบนั้นกับตัวเองนะคะ เวลาผ่านเรื่องแย่ๆมาได้แล้วมองย้อนกลับไป ก็รู้สึกว่าตัวเองเติบโตขึ้นจากเหตุการณ์นั้นจริง ๆ แต่ผู้เขียนบทความนี้กลับไม่เห็นด้วยเหรอคะ
เขาไม่ได้ปฏิเสธทั้งหมดครับว่าคนเราเติบโตจากความเจ็บปวดไม่ได้ แต่เขาตั้งคำถามที่ลึกกว่านั้น
ยังไงคะ
เขาแย้งว่าความรักความเมตตาและสภาพแวดล้อมที่ดี ก็สามารถทำให้คนเติบโตและบรรลุศักยภาพสูงสุดได้เหมือนกัน และอาจจะมีประสิทธิภาพมากกว่าด้วยซ้ำ
อ๋อ อ
บทความชี้ว่าทำไมพระเจ้าผู้เปี่ยมรัก ถึงต้องเลือกใช้ความเจ็บปวดเป็นเครื่องมือหลักในการสอน ในเมื่อพระองค์มีความรักซึ่งเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังกว่าและสร้างสรรค์กว่าอยู่ในมือแล้ว จากนั้นผู้เขียนก็หยิบยกประโยคที่ทรงพลังและน่าขนลุกขึ้นมาเลยครับ
ประโยคอะไรคะ
เขาบอกว่าในความเป็นจริง ความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมาน มักจะสร้างวายร้ายมากกว่าฮีโร่ พร้อมกับอ้างอิงคำพูดสุดคลาสสิกที่ว่า วายร้ายไม่ได้เกิดขึ้นมา แต่ถูกสร้างขึ้นมา
โอ้โห ประโยคนั้นมันพลิกมุมมองไปเลยนะคะ วายร้ายไม่ได้เกิดขึ้นมา แต่ถูกสร้างขึ้นมา
ครับ
มันทำให้เราต้องหยุดคิดเลยว่าสำหรับทุกๆหนึ่งคนที่แข็งแกร่งขึ้นจากโศกนาฏกรรม อาจจะมีอีก10คนที่ใจสลายเต็มไปด้วยความขมขื่นหรือกลายเป็นคนโหดร้ายเพราะความทุกข์ที่ได้รับ มันไม่ใช่สูตรสำเร็จว่าความทุกข์จะนำไปสู่การเติบโตเสมอไป
ใช่ครับ นั่นคือแก่นของข้อโต้แย้งเลย ผู้เขียนมองว่าการเดิมพันแบบนี้มันเสี่ยงเกินไปสำหรับสิ่งมีชีวิตที่ควรจะเปี่ยมด้วยความเมตตา
อืม
การโยนความทุกข์ใส่ผู้คน แล้วหวังว่าพวกเขาจะกลายเป็นคนที่ดีขึ้น เหมือนการเล่นพนันกับจิตวิญญาณของมนุษย์ ซึ่งผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่เกิดขึ้น อย่างการล่วงละเมิดที่ส่งต่อกันเป็นทอดๆ หรือสงครามที่เกิดจากความแค้นในอดีต ก็เป็นหลักฐานว่าความทุกข์มักจะสร้างบาดแผล และวงจรอุบาทมากกว่าที่จะสร้างฮีโร่ครับ
ฟังแล้วหนักอึ้งเลยค่ะ มันเป็นการมองความทุกข์ในฐานะเชื้อเพลิงของความเลวร้ายได้เหมือนกัน ทีนี้ถ้าความทุกข์ไม่ใช่เพื่อให้เราเติบโต บางทีมันอาจจะมีสถานะเป็นอย่างอื่นก็ได้ ซึ่งก็นำมาสู่คำอธิบายที่ 3 ที่บทความวิเคราะห์ นั่นคือแนวคิดที่ว่าความทุกข์ยากคือบททดสอบค่ะ
ครับ แนวคิดเรื่อง test หรือบททดสอบเนี่ยก็คือการมองชีวิตเหมือนเป็นสนามสอบ
ค่ะ
พระเจ้าต้องการทดสอบศรัทธา ความภักดี ความอดทนของเรา เหมือนเรื่องของโยบในพระคัมภีร์ที่ต้องสูญเสียทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ว่าเขายังคงเชื่อมั่นในพระเจ้าอยู่หรือเปล่า ความยากลำบากก็เลยกลายเป็นเครื่องมือในการคัดกรอง และพิสูจน์คุณค่าทางจิตวิญญาณของเรา
เป็นแนวคิดที่พบได้บ่อยในหลายศาสนาเลยนะคะ แต่บทโต้แย้งในบทความต่อประเด็นนี้ ดูเหมือนจะรุนแรงแล้วก็สะเทือนอารมณ์เป็นพิเศษเลย
รุนแรงมากครับ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นส่วนที่ผู้เขียนแสดงอารมณ์ออกมามากที่สุดเลย เขาเขียนอย่างตรงไปตรงมาว่า พระเจ้าที่จงใจมอบโรคร้ายที่แสนเจ็บปวด ให้กับเด็กเล็ก ๆ ที่บริสุทธิ์ เพียงเพื่อจะทดสอบความรัก และความภักดีจากพ่อแม่ของเด็กคนนั้น เป็นการกระทำที่โหดร้ายอย่างแท้จริง เขาใช้คำว่า literally cruel เลยนะครับ
โอ้
มันไม่ใช่แค่ความผิดพลาดในระบบ แต่มันคือการจงใจสร้างความเจ็บปวดเพื่อดูปฏิกิริยา ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก
นั่นเป็นการกล่าวหาที่แรงมากเลยนะคะ คือผู้เขียนกำลังบอกว่ามุมมองนี้เปลี่ยนภาพของพระเจ้าจากบิดาผู้เปี่ยมรักให้กลายเป็นนักทดลองที่เย็นชาเหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ ผู้เขียนขยายความต่อไปว่า เขาไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่า พระเจ้าจะเรียกร้องการเคารพบูชาจากมนุษย์ได้อย่างไร หลังจากที่ทำให้พวกเขาต้องเจอกับความทุกข์แสนสาหัสขนาดนั้น
อืม
มันทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมาว่าศรัทธาที่เกิดจากสภาวะที่บีบคั้นและเจ็บปวดสุดขีดแบบนั้น จะเป็นศรัทธาที่แท้จริงได้ยังไง
ค่ะ
สึกผูกพันกับผู้จับกุม
โห
บทความกำลังชี้ว่า การทดสอบในลักษณะนี้ มันบ่อนทำลายพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ควรจะตั้งอยู่บนความรัก และความไว้วางใจโดยสิ้นเชิงเลยครับ
ฟังแล้วจุกเลยค่ะ มันท้าทายแก่นของความสัมพันธ์ระหว่างผู้สร้างกับผู้ถูกสร้างในมุมมองนี้จริง ๆ เอาล่ะค่ะ เรามาถึงคำอธิบายสุดท้ายที่บทความได้วิเคราะห์ไว้ ซึ่งเป็นแนวคิดที่มองภาพใหญ่ขึ้น นั่นคือเพื่อสิ่งที่ดีกว่า หรือ a greater good
ครับ แนวคิดนี้มีลักษณะคล้ายๆ ปรัชญาประโยชน์นิยม หรือ utilitarianism
ค่ะ
ที่มองว่าการกระทำบางอย่างที่ดูเลวร้ายในระยะสั้น อาจจะจำเป็นเพื่อนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีกว่าในภาพรวมระยะยาว เหมือนที่หมอต้องตัดขาที่ติดเชื้อเพื่อรักษาชีวิตคนไข้
อ๋อค่ะ
หรือผู้นำที่ต้องตัดสินใจเข้าสงครามที่เจ็บปวด เพื่อรักษาสันติภาพในอนาคต ความทุกข์ที่เราเจอตอนนี้ อาจจะเป็นส่วนเล็ก ๆ ที่จำเป็นในแผนการอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่เรายังมองไม่เห็น
ที่ให้ความหวังนะคะว่าความเจ็บปวดของเรามีความหมายในภาพที่ใหญ่กว่า แต่แน่นอนว่าผู้เขียนบทความนี้ต้องมีบทโต้แย้งที่เฉียบคมรออยู่แน่
และบทโต้แย้งนี้ก็กลับไปที่พื้นฐานทางตรรกะล้วนๆเลยครับ ผู้เขียนแย้งว่า สิ่งมีชีวิตที่ดีโดยสมบูรณ์จะไม่ให้ใครต้องทนทุกข์ก่อน เพื่อที่จะมอบสิ่งดีๆ ให้ หากมีทางเลือกอื่น
ๆ อืม
ประเด็นสำคัญของเขาอยู่ที่คุณสมบัติสองอย่างของพระเจ้าที่มักถูกอ้างถึงคู่กัน คือ เปี่ยมด้วยความดีและมีอำนาจทุกประการ การเปรียบเทียบกับหมอหรือผู้นำเนี่ยมันใช้ไม่ได้ผล
เพราะอะไรคะ
เพราะหมอและผู้นำมีข้อจำกัดครับ พวกเขาต้องเลือกทางที่เจ็บปวดเพราะไม่มีทางเลือกที่ดีกว่านั้น
แต่สำหรับพระเจ้าผู้มีอำนาจทุกประการข้อจำกัดนั้นไม่มีอยู่
ถูกต้องที่สุดครับ นั่นคือจุดตายของคำอธิบายนี้ตามมุมมองของผู้เขียนเลย
ค่ะ
หากพระเจ้าทรงมีอำนาจไร้ขีดจำกัดจริง พระองค์ย่อมสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ดีกว่านั้นขึ้นมาได้โดยตรง โดยไม่จำเป็นต้องใช้ความทุกข์ทรมานเป็นทางผ่านหรือเป็นเครื่องมือเลย พระองค์สามารถสร้างโลกที่ทุกคนมีคุณธรรม โดยไม่ต้องผ่านสงคราม สามารถมอบปัญญาให้มนุษย์ โดยไม่ต้องผ่านโศกนาฏกรรม การมีอยู่ของความทุกข์ทรมานจึงกลายเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นและซ้ำซ้อนในสมการนี้ครับ
เข้าใจเลย
ถ้ามีวิธีที่ไม่เจ็บปวดและไปถึงเป้าหมายเดียวกันได้ สิ่งมีชีวิตที่ประเสริฐและทรงอำนาจย่อมต้องเลือกวิธีนั้นเสมอ
ไม่เหมือนกับการต้อนให้จนมุมด้วยตรรกะเลยนะคะว่า ถ้าคุณยอมรับว่าพระเจ้ามีอำนาจทุกประการ คุณก็ต้องยอมรับว่าความทุกข์นั้นไม่จำเป็น
ใช่ครับ
โอเคค่ะ เราได้เจาะลึกครบทั้ง 4 คำอธิบายและบทโต้แย้งจากบทความนี้แล้ว พอได้ฟังทั้งหมดนี้แล้ว ดิฉันเริ่มเห็นภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ
ครับ
จุดร่วมที่บทความนี้โจมตีมาตลอดก็คือแนวคิดเรื่องความจำเป็นของความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นเจตนานงเสรีที่จำเป็นเพื่อให้เราเป็นมนุษย์ การเติบโตที่จำเป็นสำหรับจิตวิญญาณ บททดสอบที่จำเป็นเพื่อพิสูจน์ศรัทธา หรือความทุกข์ที่จำเป็นเพื่อสิ่งที่ดีกว่า
อืม
ผู้เขียนดูเหมือนจะตั้งคำถามใหญ่ๆ แค่ข้อเดียวตลอดเลยว่า ถ้าพระเจ้ามีอำนาจจริง ความทุกข์เหล่านี้ยังจำเป็นอยู่อีกหรอ
เป็นการสังเคราะห์ที่ยอดเยี่ยมมากครับ และนั่นคือหัวใจของบทความนี้จริง ๆ
ค่ะ
ข้อถกเถียงทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันอยู่ในขอบเขตของปรัชญาและเทววิทยาที่เรียกว่า Theodicy หรือเทววิทยาแก้ต่าง ซึ่งก็คือความพยายามที่จะอธิบาย หรือให้เหตุผลกับการที่ความชั่วร้ายยังคงอยู่ได้ในโลกที่ปกครองโดยพระเจ้าผู้แสนดี
อืม
สิ่งที่บทความนี้ทำคือการชำแหละ The Theodicy ที่เป็นที่นิยม 4 รูปแบบ และชี้ให้เห็นว่าแต่ละรูปแบบนั้นมีจุดอ่อนทางตรรกะ หรือทางศีลธรรมอย่างร้ายแรง เมื่อนำมาพิจารณาควบคู่กับคุณสมบัติพื้นฐานของพระเจ้าเอง เป้าหมายของการสนทนาของเราจึงเป็นการทำความเข้าใจกรอบความคิดของผู้เขียน ที่เลือกจะท้าทายคำตอบสำเร็จรูปเหล่านี้อย่างถึงที่สุด
เป็นการเดินทางทางความคิดที่ทั้งลึกซึ้งและท้าทายมากจริง ๆ ค่ะ ต้องขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมดำดิ่งไปกับเราในการวิเคราะห์เนื้อหาที่ซับซ้อนชิ้นนี้
ครับ และก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่ต่อยอดจากสิ่งที่เราได้สำรวจกันไป แต่จะไม่มีคำตอบให้นะครับ
ค่ะ
หากคำอธิบายยอดนิยมทั้ง 4 ข้อนี้ ถูกมองว่ามีจุดบกพร่องตามมุมมองของผู้เขียนบทความที่เราได้พิจารณากันไป สิ่งนี้บอกอะไรเราเกี่ยวกับความพยายามของมนุษย์ในการทำความเข้าใจเรื่องศรัทธาและความทุกข์ทรมาน
อืม
หมายความว่าเราจำเป็นต้องหากรอบความคิดชุดที่ 5 ที่ 6 หรือชุดใหม่ทั้งหมดขึ้นมา เพื่ออธิบายเรื่องนี้ให้ได้ หรือมันกำลังชี้ให้เห็นความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งว่า บางที บางคำถามอาจจะถูกออกแบบมาให้อยู่นอกเหนือขอบเขตของคำอธิบายเชิงตรรกะ ไปเลยตั้งแต่แรก